ทีนี้มันมีเพจอันมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะมีเรื่องใหญ่มากมายเลยทีเดียวที่มันต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้เราเรื่องนี้ก่อนนะคะก็คือว่าคือเนื่องเนื่องเนื่องของเรื่องคือว่าตอนเย็นๆใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ตอนเย็นๆเนี่ยก็มี
ราชกิจจานุเบกษา
หนังสือราชกิจจานุเบกษาเนี่ย
อืม
ถอดถอน
เครื่องราช
เครื่องราชถอดเครื่องราช ถอดเครื่องราชเครื่องราชกิจจาอยู่ไหน
อืม
เอ่อทำไมเรียงยังไงวะอืม ราชกิจจาอยู่ไหนอ่ะแผ่นนี้อยู่ไหนอ่ะ แผ่นนี้อยู่ไหนอ่ะ สามเก้า หนึ่งเก้า มันต้องเริ่มต้นมาก่อนสิน้องเอ้ย สอนอะไรไม่จำนี่คือที่มาของเรื่อง เอาล่ะคืออันนี้ขออนุญาตนำมาจากเพจเรื่องราวสาวสายรุ้งเพจนี้เป็นเพจที่พี่ตามมาหลายเดือนแล้วนะ
อืม
ตามมาหลายเดือนพอๆกับเพจอีกเพจนึงที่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 ตามเรื่องเจนนี่ <laughs> เพจเรื่องราวสาวสายรุ้งเนี่ยนะคะเขาก็นำเสนอแต่อันนี้มันเป็นข่าวอยู่ในทุกๆสำนักข่าว
ครับเป็นประกาศทางการอ่ะอืม
ประกาศอย่างเป็นทางการราชกิจจานุเบกษานะคะวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเรื่องเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญรัตนาภรณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายในชั้นจุตถะจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สามเนื่องจากว่านางสาวจุฑาทิพย์วิลาศมีพฤติการไม่เหมาะสมอย่างยิ่งในการที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชโดยอาศัยความนำอำนาจตามมาตราเก้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีหกสิบจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราชฝ่ายในและของนางสาวจุฑาทิพย์วิลาศทั้งหมดทั้งนี้นับตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะคะในรัชกาลปัจจุบันอันนี้ก็เป็นราชกิจจาที่ประกาศกันอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้หลังจากประกาศกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มานั่งมานั่งไล่ดูนั่งไล่ดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขาเป็นใครคุณหญิงคนนี้
เออมีคนถาม
คือหนึ่งเดือนกับสิบเก้าวัน
เมื่อคืนเห็นแล้ว คุณหญิงจุฑาทิพย์วิลาศที่คือใครเราก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน
เป็นคุณหญิงหนึ่งเดือนกับสิบเก้าวันทำไมถึงได้ถูกปลดเร็วอย่างนี้แล้วเธอเป็นใครนะคะคือเธอเป็นนักธุรกิจมาก่อนทำบริษัทหลายบริษัทมากเลยมีทั้งขายตรงแล้วก็อะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยนะตามประวัติที่เรา
อืม ฮะ
search เข้าไปในในทะเบียนการค้านะคะทีนี้เรื่องราวของ
ครับ
คุณท่านนี้เนี่ยนะคะ ว่าด้วยเรื่องราวของคุณท่านเนี้ยที่ไปพี่จะเล่าสั้นๆว่าคุณท่านเนี้ยไปพัวพันอยู่กับคุณหญิงอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นมารดาของผู้ที่อ้างว่ามีนายเวรเป็นนายเวรมีตำแหน่งและมีนายเวร
อืม
ซึ่งเป็นชั้นในคือตอนนี้เริ่มมีการแอบอ้างกันขึ้นมาแล้วก็คืออันนี้มันเสมอกับตัดไฟแต่ต้นลมอะนะคะ
ครับ
เอาละพี่เล่าสั้นๆนะก็คือว่าคุณหญิงคนนี้ได้รับการแต่งตั้งมาเพียงแค่หนึ่งเดือนกับสิบเก้า สิบเก้าวัน
สิบเก้าวัน อืม
แล้วก็มีความมีมีเรื่องแชทหลุดออกมาในแชทหลุดออกมาเนี่ยก็จะมีผู้หญิงคนนี้นะคะสุภาพสตรีท่านนี้มีส่วนเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องของการ วิ่งเต้น
โยกย้าย
โยกย้าย
อืม
แล้วก็คือเส้นเส้นทางก็คือว่าสุภาพสตรีท่านนี้มีส่วนเกี่ยวโยงกับเรื่องวิ่งเต้นโยกย้าย แล้วก็มีแชทหลุดออกมาแล้วก็มีเรื่องของการให้ของขวัญของฝากกับคนนู้นคนนั้นคนนี้คือพอละพอละไม่ต้องละไม่ต้อง
อืม
พอละอืม แล้วก็คือแชทที่หลุดออกมาเนี่ยยังหาต้นตอไม่ได้ว่าแชทเนี้ยเหล่านี้ที่เราเห็นกันในโลกออนไลน์ที่ว่อนกันหมดเวลานี้เนี่ย ต้นตอมาอย่างไรแต่ที่เราเห็นแน่ๆคือมาจากหนึ่ง
อืม
ซี เอส ไอ แอล เอ สองมาจากที่เรื่องราวสาวใส่รุ้งสองเพจในที่เราเห็นนะนะคะแล้วก็ถูกแชร์กันไปเยอะมากเลย
อืม ครับ
คือไปดูตัวเลขการแชร์เนี่ยยิบเลยนะคะจากนั้นเนี่ยมันก็ไปผนวกกับที่ ก่อนหน้านี้มีตำรวจอย่างน้อยอ่า อ่าพี่แต้มหูดำ อย่างน้อยพี่เอกอังสนา อย่างน้อยก็บิ๊กโจ๊กอย่างน้อยก็สันทนะที่ต่างแล้วก็อัจฉริยะ
อืม
ที่ต่างออกมาพูดเป็นแนวทางเดียวกันว่าปัญหาของตำรวจเนี่ยที่เราไม่สามารถจะปฏิรูปวงการตำรวจได้เนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยคือปัญหาเกี่ยวเรื่องเส้นสาย
อืม
เกี่ยวปัญหาเกี่ยวเรื่องสวยตั้งโต๊ะซื้อขายซึ่งยุคเนี่ยพี่แต้มย้ำว่ายุคที่มีมากที่สุดและเห็นชัดที่สุดคือยุคเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเมื่อนักการเมืองขึ้นมาเป็นใหญ่ แล้วนักการเมืองเนี่ยเป็นคนเลือกตำรวจ
อืม
ตำรวจเป็นคนส่งสวยให้นักการเมืองและตำรวจจะเอาสวยนี้มาจากไหน
ก็มารีดไถประชาชน
ก็ เอ่อก็มารีดไถประชาชนและสีเทาและสีเทาและสีเทานึกออกไหมธุรกิจสีเทาไปสู่ตำรวจตำรวจไปสู่นักการเมืองนักการเมืองไปซื้อเสียง
ไปเอาจาก สีเทาอืม อืม
ซื้อเสียงแล้วกลับมากลับมาก็มาเลือกตำรวจ
อืม
และตำรวจก็ไปทำธุรกิจสีเทาแล้วก็ส่งสวยนักการเมืองมันจะเป็นวงจรอุบาท
ก็วนเวียนอยู่แบบนี้อืม
มันจะเป็นวงจรอุบาทแล้วราคาค่ารีดไถเนี่ยนับวันมันจะสูงขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจคือภาวะเศรษฐกิจเราจะสูงหรือจะตกไม่รู้แต่ราคารีดไถเนี่ยมันสูงขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี ในผู้หญิงคนนี้เนี่ย คือตอนนี้ตำรวจเขากำลังคือจะให้ตำรวจไปพิสูจน์ก็ตอนนี้ตำรวจก็กำลังยุ่งวุ่นวายไปหมดนะ
กับการปฏิญาณตน
<laughs> กับปริญญาตน ปัญหามันคือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนจะเป็นคนพิสูจน์เรื่องราวของสุภาพสตรีคนนี้
เออ อืม
เพราะว่าในการวิ่งเต้นของสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับตำรวจด้วย และตำรวจมันจะไปตรวจสอบตำรวจเนี่ยจะทำยังไง
อืม
เพราะว่าสุภาพสตรีท่านนี้ก็อ้าง อันนี้คือถ้าถ้าตำรวจคิดว่าตำรวจถูกตำรวจต้องจับคนนี้เลย เพราะว่าอ้างว่าซื้อของขวัญให้กับ
คนนั้นคนนี้อ่า
ภรรยาผู้ใหญ่คนนี้ซื้อนาฬิกากับผู้ใหญ่ภรรยาผู้ใหญ่คนนี้แล้วก็อ้างว่าได้คุยแชทกับผู้ใหญ่คนนี้เรื่องการโยกย้ายตำรวจภาคนั้นภาคนี้กี่คนกี่คนกี่คนคนนั้นเอาคนนั้นไม่เอา คือมีการอ้างอ้างทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนี้ปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคือเราต้องไปแจ้งความถูกไหมพลเมืองดีไปแจ้งความแต่ตอนนี้เราจะแจ้งความยังไงในเมื่อคนที่เราจะต้องไปแจ้งความอยู่ในนี้ด้วย
มีชื่อพัวพันอยู่ในอยู่ในบทสนทนาต่างๆ
อยู่ในนี้ด้วย
เอ่อ
อยู่ในนี้ด้วยเราต้องไปแจ้งกับใครปอท
เอ่อ
ตำรวจไซเบอร์ตอนนี้พี่ไตรรงค์ผิวพันธ์ก็วิ่งเข้าวิ่งออกลงทีวี เราจะไปแจ้งกับใครดีพี่กอง
เอ่อ
ปอทไซเบอร์แจ้งตำรวจน้ำก็ไม่ได้แจ้งตำรวจท่องเที่ยวก็ไม่ได้แจ้งตำรวจป่าไม้ก็ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมแจ้งตมก็ไม่ได้
เพราะตำรวจอันนี้ก็ขึ้นตรงต่อผู้บังคับบัญชาที่สูงขึ้นสูงขึ้นอีก
ใช่แล้วถ้าในนี้เนี่ยมันมีเส้นสายเนี่ยไปถึงแบบผู้บังคับบัญชาที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเนี่ยแล้วเราจะเป็นที่พึ่งที่พึ่งของเราคือใคร หรือเราจะปล่อยหรือเราไปตรวจสอบแล้วเราจะปล่อยให้คนที่ทำผิดเนี่ยลอยนวล
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งใครอะถูกไหมแต่จากจากจากในราชกิจจานุเบกษาอันนี้แสดงว่าคนคนนี้ต้องทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อืมคือเสื่อมเสีย
เสื่อมเสียแต่มันมีแชทที่หลุดออกมาเนี่ยความเสื่อมเสียของแชทที่หลุดออกมาเนี่ยมันมันก็มีเรื่องของการวิ่งเต้นเส้นสาย
อืม